และนี่ก็คือตู้เย็นที่จะทำให้ครัวของคุณดูแพงขึ้นได้ตั้งแต่ยังไม่เปิดเลยละครับ TCL Side by Side พี หกห้าศูนย์ Series ตู้เย็นที่ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตด้วยดีไซน์กระจกหรู และมีพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง หกร้อยสามสิบเอ็ด ลิตร จะผักผลไม้เนื้อสัตว์หรือเครื่องดื่มก็จัดเก็บได้ครบเลย ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ไม่ได้สวยแค่ภายนอก เพราะภายในก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยให้อาหารสดนานขึ้น ทั้งระบบ เอ เอ ที ที่ช่วยลดกลิ่นกวนใจ และ Multi Air Flow ที่กระจายลมเย็นทั่วถึงทุกมุม มีประตูที่เปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศา แถมมีระบบแจ้งเตือนอีกด้วยถ้าลืมปิด นอกจากนี้ยังทำงานด้วยระบบ Smart Inverter Compressor ที่ทำให้เราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ และทำความเย็นได้เร็ว พร้อมกับช่วยประหยัดค่าไฟไปในตัว แถมยังมีรับประกันอะไหล่ทั่วไป สาม ปี มอเตอร์ สิบ ปี ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้ตู้เย็นรุ่นนี้ทั้งใช้งานง่าย ทนทาน และตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน ตรงกับคอนเซปต์ Space ที่ใช่กับสไตล์ที่เป็นคุณของ TCL ใครกำลังหาตู้เย็นดีๆ เข้าถึงง่าย แน่นอนว่าต้อง TCL